ดูดิ เหมือนโฆษณาผมเลยอะไดสองตัวที่ขายดีใน TikTok เป็นวัสดุเคลือบที่ช่วยทำให้ผมเนี่ยเงางาม คือไดทั้งสองอันเนี่ยไดได้ตั้งแต่ผมเปียกไปจนถึงผมแห้งเลยนะ volume โวใจ ความ volume อีกฝั่งหนึ่งยังเปียกอยู่นะคะ พอใช้พวกเซรามิกอะผมมันจะมีความเงานะคะ เดี๋ยวลองอีกข้างหนึ่งด้วยหวีไดตัวนี้นะ เปรียบเทียบสองอันนะคะ อันนี้จะให้ความแบบเหมือนไดออกจากร้านมันจะมีความพอง แต่อันเนี้ยมันจะมีความเป็นทรงแล้วมีความแบบเงานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะเลือกอันไหนนะคะ สองอันคือแบบสองแบบเลย ฝั่งขวานี่จะเป็นแนวแบบมันเด้งๆอ่ะ ฝั่งซ้ายนะคะ ก็คือจะให้ความรู้สึกแบบเป็นทรงเป็นแบบเป๊ะๆหน่อยอ่ะ เลือกได้เลยนะคะ หวีไดสีทองและหวีไดสีชมพูค่ะ โอ้